มหาวิทยาลัยคริสเตียนภูมิใจนำเสนอ รู้หรือไม่หลอดเก็บเลือดแต่ละสีต่างกันอย่างไร สวัสดีค่ะน้องๆ ทราบหรือไม่คะ เวลาที่เราไปเจาะเลือดเนี่ย ทำไมหลอดเก็บเลือดถึงมีหลายสีกันนะ
น้องๆ รู้ไหมคะว่ามีสีอะไรบ้าง
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นเราไปฟังกันเลย
หลอดเก็บเลือดมีห้าสี สีแดง สีม่วง สีฟ้า สีเทา และสีเขียวค่ะ
แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่า หลอดเก็บเลือดแต่ละสีใช้ตรวจอะไรและมีสารอะไรอยู่ในหลอดนั้นบ้าง ลองไปฟังกันเลยค่ะ
สีแดง ไม่มีสารเคมีใดๆอยู่ในหลอด เหมาะกับการบริจาคเลือดค่ะ
สีม่วงจะมีสาร อี ดี ที เอ อยู่ในหลอด เพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือด เหมาะกับงานโลหิตวิทยา เพื่อดูเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวค่ะ
สีฟ้า มีสารโซเดียมไคเตรตอยู่ในหลอด ใช้ศึกษาการแข็งตัวของเลือด
สีเทาจะมีสารโซเดียมฟลูออไรด์และโพแทสเซียมออกซาเลตอยู่ในหลอด เหมาะกับงานตรวจหาปริมาณกลูโคสหรือใช้ในการตรวจหาเบาหวานค่ะ
สีเขียว จะมีสารเฮพารินอยู่ในหลอด เหมาะกับงานตรวจทางเคมีคลินิกบางประเภท
สิ่งส่งตรวจที่ไม่เหมาะสม หนึ่ง ซีรั่มมีสีแดงเจือปน สอง ซีรั่มมีลักษณะสีขุ่น สาม ไม่มีฉลากติด สี่ ไม่อยู่ในภาชนะปิด และ ห้า สิ่งส่งตรวจมีปริมาณที่ไม่เหมาะสมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ สนุกกันไหมคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ๆก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวกรกนก ศรียา สอง นางสาววรางคณา จันทร์วิเศษ สาม นางสาวนิศาชล วิทยาภาสิทธิ์ นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขากายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยคริสเตียน
I believe I can fly.